มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน กานต์วิภากรเตรียมตัวเป็นเจ้าสาว ลงทุนสั่งตัดชุดใหม่เตรียมเข้าสู่ประตูวิวาห์กับเสกโลโซ เรียกได้ว่ามักจะมีข่าวรักๆเลิกๆออกมาให้เห็นกันตลอดนะคะสำหรับคู่ของร็อกเกอร์หนุ่มเสกโลโซ หรือเสกสรรสุขพิมายกับกานต์วิภากร แต่ฟ้าหลังฝนย่อมสวยงามเสมอ เมื่อก่อนหน้านี้เพิ่งจะควงกันไปจดทะเบียนสมรสรอบที่สามมาหมาดๆนะคะ แถมล่าสุดทั้งคู่กำลังจะเข้าพิธีแต่งงานกัน ในวันที่ สิบสอง กันยายนนี้ด้วยค่ะ ล่าสุดนะคะ กานต์วิภากรได้โพสต์ รูปขณะที่เจ้าตัวไปลองชุดเจ้าสาวแสนสวยที่งานนี้นะคะ ยอมทุ่มสุดตัว สั่งตัดใหม่ทั้งหมด พร้อมระบุข้อความเอาไว้ว่า วันนี้แม่ได้ไปลองชุดแต่งงาน ทั้งชุดเช้าชุดเย็น เฉพาะค่าเช่าชุดก็ชุดละ สามถึงสี่ หมื่น แม่ไม่เคยรู้เลย แต่แม่ไม่เช่า แม่ให้ที่ร้านเขาตัดใหม่ ให้เรียบหรูดูสบายไม่อึดอัด แม่ไม่เคยรู้เลยว่าชุดแต่งงานมันแพงขนาดนี้ ผ้าฝรั่งเศส ผ้าไหมลำพูนแพงจริง ชุดหนึ่งแสนห้าอัพ แต่ก็ต้องซื้อให้เรียบร้อย รู้ไหมคะ ลอนดอนว่าเพราะอะไร หนึ่ง ชุดประวัติศาสตร์ของพ่อแม่ที่เพิ่งจะมีโอกาสได้ใส่กับเขาละ สอง แม่ใส่เสร็จก็จะได้ให้ทางร้านซักแห้งจัดการเก็บไว้ตลอดไปค่ะ และ สาม นะคะ สำคัญที่สุดที่แม่ไม่ยอมเช่าและตัดใหม่ ในแบบที่แม่ต้องการค่ะ เพราะแม่จะเอาเก็บไว้เป็นชุดสำคัญที่สุดในชีวิตของแม่ สี่ แม่ให้ลอนดอนทั้งสองชุดนะลูก เก็บรักษาเอาไว้ มันมีคุณค่าทางใจของครอบครัวของเรา ลูกจะใช้หรือไม่ไม่สำคัญ มันสำคัญตรง ถ้าแม่ตายไปลอนดอนอาจจะหยิบชุดสองชุดนี้มาลูบจับดูบ้าง เมื่อคิดถึงแม่ รักลอนดอนนะลูก ขอแสดงความยินดีล่วงหน้ากับคุณเสกแล้วก็คุณกานต์ด้วยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่อง มดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ